วันนี้มาดูวิธีการเขียนคำว่าเชี่ยวกันนะคะชีเยาเชี่ยวกตัญญูเริ่มจากขีดนี้ก่อนสามสี่ห้าหกหกขีดนะคะคำว่ากตัญญูมาจากคำว่าเหลานะเอาส่วนบนของคำว่าเหลาอันนี้คือส่วนบนของคำว่าเหลานะคะพินอินเลอเอาเหลาเลอเอาเหลาแปลว่าแก่หรือชราส่วนเด็กนะคะก็คือคำว่าจือซื่อจือแปลว่าเด็กหรือลูกๆนั่นเองนะคะจูอินของคำว่าเหล่าเลอเอาเหล่าเขียนแบบนี้และจื้อสือจูอินนะคะภาษาไทยนิดนึงเลอเอาเหล่าจื้อจือจื้อจือนำเอาส่วนบนของคำว่าเหลา มารวมกันกับคำว่าจือนะคะเท่ากับก็จะกลายเป็นคำว่าเชี่ยวซีเยาเชี่ยวนะคะภาษาไทยเขียนอย่างนี้ทับศัพท์คำอ่านไปนะคะเชี่ยวแปลว่ากตัญญูกตัญญูใช้ใช้ใจมากตัญญูนะคะ